อ่าแค่ปีใหม่ลาพี่น้องครับ วันนี้ก็ <coughs> มาทำลาย แยกชิ้นส่วน พวกเครื่องยนต์นะครับนะ ใกล้จะปีใหม่แล้วไม่ใช่อะไรครับ แยกชิ้นส่วนเพื่อที่จะพาไป จำหน่ายนะครับนะปีใหม่นี้ ให้กับน้องๆได้จ่ายปีใหม่กันบ้างปีใหม่นี้ครับ ปีใหม่นี้รู้สึกว่าจะไม่คลึกครื้นเลยครับนะปีนี้เงียบเหงานะครับนะปีนี้ ปลายปีนี้ บ้านเรา เศรษฐกิจไม่ค่อยดีฝนก็ตกครับ เลยต้องทำการ ชำระ พวกเศษเหล็ก ไว้ให้วัยรุ่นได้ จ่ายกันปีใหม่นี้ครับนะ ต้องแยกต้องแยกถ้าไม่แยกไม่ได้ครับ เดี๋ยวเวลาพาไปใกล้เขาจะหักมาครับบวก เสื้อมีเนียมมีอะไรแบบนี้ครับเราต้องแยก ให้เลือดเล็กหน่อยที่สุดครับผม ปีใหม่นี้ ไม่เหมือนหลักปีที่แล้วปีที่แล้วครับคลึกครื้นครับ เดือนนี้ งานบ่ได้ทำ เบียร์เอากันไม่ตั้น ที่ปีที่แล้ว ผมมาปลายปีนี้เฉียดเงียบเลยครับ มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆ แต่ทุกปีครับก็ผม ผมจะชำแหละ เครื่อง หรือว่าเส้นเล็กครับที่ เก็บไว้เก็บไว้แต่ใกล้สิ้นปีไว้น้องๆได้ใจครับนะ ให้น้องๆได้สบายใจทำงานกับเรา คนเล็กๆน้อยๆก็ไม่ปลือเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องๆครับสิ้นปีครับ โอเคโอเคนะครับนะ